เกมฉันคือใครจับเวลา2 นาทีเริ่ม
เป็นสัตว์บกหรือเปล่าคะ
ใช่
มีสี่ขาหรือเปล่าคะ
สี่ขาใช่
วิ่งเร็วไหมคะ
ไม่เร็วไม่น่าจะเร็ว
เป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าคะ
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง
เป็นสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์หรือเปล่าคะ
ใช่อยู่สวนสัตว์
อันตรายไหมคะ
ถ้าเกิดว่ามันโกรธก็น่าจะอันตราย
สัตว์ที่เขาโชว์ด้วยไหมคะ
มีบางที่แสดงโชว์
คิดไม่ออกเลย
<laughs> โอเคก็ทำไม่ออก
คิดไม่ออกมันไม่ได้จูนสมองมาเลย
อ่ะพี่ใบให้มันกินพืชและมัน
เออ
สัตว์ชนิดเดียวกับคนที่เขาขี่กันอะ ย้ำว่าชนิดเดียวกันแต่ว่าไม่ใช่ คาวบอยขี่อะไรคาวบอยขี่อะไร
ช้างช้างช้าง
ขี่ช้างโอ้โอ้ยคนขี่ช้างอะ
เออเออ
ขี่อะไรคาวบอยขี่อะไร
เออ
คาวบอยอะที่ใส่หมวกอะเออมาอะไร
ม้า
ใบสุดเลยนะมาอะไร ทางมาอะไร
มาลาย
พี่ใบให้เยอะแล้วทุกคนก็ช่วยเนี่ยเงินรางวัลเหลือ50 บาทโอเค
คืออะไรอะไม่รู้จริง
เออเงินได้โอเคนะ
เมื่อกี้สรุปเมื่อกี้คืออะไร
มาลาย
โอ้
ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้
ไม่ให้เดี๋ยว
จริง
เดี๋ยวนะช้าง
ๆฉันไม่รู้
ขี่ช้าง คนชอบขี่
ค่ะ
คาวบอยขี่อะไร
ขี่ม้า
ขี่ช้าง
อย่าล้อ อย่าล้ออย่าบูลลี่